ครับคลิปนี้เราจะมาคุยเรื่องกาลาแกะยอดนิยม ในมุมของพี่เปียกปากน้ำนายกสมาคมพระเครื่องเมืองไทย
ครับสวัสดีครับ
ผู้ข้ามวอร์ดผู้ข้ามวอร์ดในวงการนี้มา กว่าครึ่งชีวิตเหรอ
ครึ่งชีวิตต้องใช้คำว่าครึ่งชีวิต
ครับสามสิบกว่าปีหรือสี่สิบปี
ห้าสิบปีแล้วมั้ง
ข้อ
ค่อนเลยเหรอเรียกค่อนเหรอ
ข้อข้ออัน
ค่อนชีวิตเลยเหรอ
ครับผม
ก็ชอบตั้งแต่ชอบเลยอ่ะปีหนึ่งสาม
ปีหนึ่งสาม
ขายพระเลยปีสองสาม
อ่า
นั่งขายพระยี่นาประจันปีสองสาม
ชอบพระเนี่ยปีหนึ่งสาม
หนึ่งสามไม่ชอบตั้งแต่เด็กแต่ว่า เรียกว่าเข้ามาในแวดวงพระขายพระเนี่ยปีหนึ่งสาม แล้วก็นั่งขายเลยปีสองสาม
สองสาม
เออสองพันร้อยยี่สิบสามนั่งอยู่ท่าพระจันทร์เลย
ครับผม
ครับเนี่ย
พี่เปียกกะลาแกะที่พี่ขายอันแรกเลยก่อน
อันแรกเลยขายไปสามแสนกว่า
ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อสามร้อยห้าสิบ เป็นภาษาจีนนะอันนั้นที่ผมขายมันเขียนภาษาจีน
อ่า
แล้ววันนี้เดี๋ยวคุยกันกะลาแกะต้องบอกท่านนิดนึงนะครับว่าวันนี้ ช่วงบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยตอนนี้ราหูกำลังอมพระอาทิตย์เขาเรียกราหูอมพระอมพระอาทิตย์
ราหูอมอมจัน จัน
ไม่ใช่จันทร์ก็มีตั้งแต่บ่ายโมงจะอมจันทร์ได้ไงอ่ะต้องอมพระอาทิตย์
ไม่ใช่อมจันเพราะมันมันอมอยู่อีกซีกโลกนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วพี่
วันนี้
ไม่ใช่พระอาทิตย์
วันนี้อม วันนี้อมพระอาทิตย์นะเออ วันนี้อมพระอาทิตย์กำลังเนี่ยตอนนี้กำลังอมอยู่
อ่า
ลองดูไม่เห็นนี่เนี่ยเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงถือโอกาสคุยเรื่องราหู
ครับ
แต่ท่านต้องฟังอย่างนั้นนะ เขี้ยวงากะลาแกะแพ้รับบาป
อ่า
นี่คือเบญจเครื่องราง
อ่า
เขี้ยวงากะลาแกะแพ้รับบาป
กะลาแกะเพชรระบาป
ต้องระวัง
อ่า
ถ้าเล่นไม่เป็นอย่า
ตาย
เพราะว่ามันเป็นหมื่นเป็นแสนหมดเลยนะครับราหูอมจันทร์เนี่ยครั้งหลังสุดผมได้ยินเขาขายอันหนึ่งเกือบล้าน
เกือบล้านของวัดไหน
เกือบล้านของวัดศรีสะทอง
ครับผม
แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าทองหรือไม่ทองเพราะว่าทองกับเขากับผมเนี่ยเล่นค่อนข้างแตกต่างกัน
คนละวัดกัน
แต่ว่าไม่ไม่ว่ากัน
ไม่คือ
ไม่ว่า
เพราะว่าการเล่นเครื่องรางนี้
ไม่ว่ากัน
ตำราใครตำรามัน
ตำราการทางมันแต่ว่าผมมีเนี่ยวัดศรีสะทองแต่ว่าเป็นกะอาเป็นกะลาบทแล้วอัด อัดเป็นรูปกลมๆเนี่ยขายอยู่หนึ่งพันบาท
ไอ้เดี๋ยวพี่เปียกอย่าเพิ่งขาย
ขายสิขายเลยหนึ่งพันบาทบอกก่อนเลยขายเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ากะลาแกะที่อยากให้ท่านแขวนเพราะอะไรมันกันเสด็จกันจังไรกันคุณไสยกันการกระทำย่ำยีแม้กระทั่งคุณเดินทางไปต่างจังหวัด
ครับ
กันได้ทุกอย่างเพราะว่าราหูอมจันทร์เนี่ย ฆ่าไม่ตาย
อ่า
ทำไมถึงอยากคุยนะเพราะว่ามันเป็นของวิเศษ
ครับ
ผมมีติดตัวตลอดไม่เคยไม่เคยขาดเลยเพราะว่าราหูเนี่ยเป็นเทพที่ไม่มีวันตาย
ครับ
ถูกจับตัดท่อนท่อนล่างไปเกิดเป็นพระเกศ
อ่า
คุ้มครองวันเกิดวันพฤหัสส่วนวันพุธ ต้องแขวนราหูอมจันทร์
นี่
ราหูอมพระอาทิตย์ได้สองวัน
ที่เรายังไม่พูดถึงอ่าแขวนได้สองวัน
แขวนได้สองวัน
ครับผม
แต่ว่านี่ผมคุยวันนี้ก็คือนี่อันนี้ค่อนข้างจะแพงหน่อยนะครับกะลา
ตาเดียว
สามทอง
ครับ
สามทองทองโคราช ทองปราจีนทองอรัญแล้วก็ทองที่วัด ราชบุรี แล้วก็ยังมีมหาสุรศักดิ์มีอาจารย์แม้นมี อาจารย์ต่างๆที่เก่งในเรื่องไสยเวทเกี่ยวกับกะลาอันนี้เป็นกะลาแกะนะครับมีจานนะ
ตอน
อันนี้
ตอนรุ่นรุ่นพี่พี่เปียกเดินสายปลุกเสกเหมือนกัน
โบมปลุกเสกอันนี้ สี่พัน บาทเพิ่งเปิดตัววันนี้ครับเป็นวันราหู
ครับ ครับ ครับ
นะสวยงามมากครับเดี๋ยวจะไปลงในเพจเปี๊ยกปากน้ำนี่แหละครับนะราหูเนี่ยถามว่าใครสร้างผมครับ ผมเป็นคนไปเจอ
ช่างแกะเป็น
ช่างแกะเนี่ยเป็นคนแกะให้อาจารย์ปิ่น
อ่า
แล้วผมเจอพอดีผมถามลุง แกะให้ผมหน่อยเอาเท่าไหร่ ลุงมีเท่าไหร่แกะให้ผมพิมพ์นี้เลยเอาหมดผมว่างั้น
อ่า
เขาก็แกะให้ผมแบบว่าสักผมจำไม่ได้ว่าห้าสิบอันหรือแปดสิบอันจำไม่ได้แล้วผมซื้อมาซื้อหมดเลยนะแล้วผมก็ตระเวนเสกสามทองแล้วก็ปลุกเสกในพิธีใหญ่ๆหลายพิธีแม้กระทั่งพระมหาสุรศักดิ์ผมก็ไปปลุกเสกมานะเพราะฉะนั้นถามว่าแพงไหม
ครับ
สี่พัน ครับ อันนี้ตกน้ำ ไม่ละลายนะแต่ไฟไหม้นะครับตกน้ำไม่ละลายแล้วก็กันนะฮะอันนี้เดียวหนึ่งเสริมดวง
อ่า ครับ
สวมดวงเสริมชะตาป้องกันคุณไสย
ครับ
ป้องกันกระทำย่ำยีผัวทำเมียน้อยเมียน้อยทำเมียหลวงอะไรพวกนี้อันนี้กันได้ครับเพราะว่าเป็นกะลาตาเดียว
คือคือ ครับผม
เพราะอะไรฮะผมเป็นคนซื้อกะลาแล้วเอาไปให้ท่านแกะ แล้วผมไปนั่งดูเลยนะ แกะได้เท่าไหร่ผมมากลับมาเท่านั้น
อ่า
เพราะผมไม่รู้ว่าพอผมลุกไปแล้วเนี่ย ไปกะลาตาเดียวหรือเปล่าไม่รู้เพราะฉะนั้นผมนั่งดูเลยลุงใช้เวลาแกะกี่วัน
ครับ
ผมมาทุกวัน เนี่ยสามวัน แกะเสร็จผมก็เอากลับมาหมดเลย
ครับ
จำไม่ได้ว่าห้าสิบอันหรืออะไรเนี่ยจะอยู่ในย่ามผมเสกไว้
ครับตอนนี้เหลือไม่กี่อันแล้ว
ก็ยังไม่ได้ขายเลย
ยังไม่ได้ขายเลย
เสกอย่างเดียว
ครับผม
วันนี้เป็นวันราหูพอดีไงราหูอมพระอาทิตย์ผมเลยถือโอกาสคุยเรื่องราหูดีนะเสริมโชคลาภ บ้านโง่เฮงไม่ดีมีอะไรต่างๆติดตัวไว้นะ
ครับ
คนที่ชีวิต มีแต่ร่วงมีแต่ร่วงไม่มีรุ่งแขวนราหูครับราหูมีแต่รุ่งมีแต่รวย แล้วก็มีโชคมีลาภการการกระทำผัวทำเมียน้อยเมียน้อยทำเมียหลวงอะไรพวกนี้นะแขวนราหูแล้ว
ครับ
โชคดีแต่ท่านจะเอาถูกสตางค์หน่อย อันนี้บท อันนี้บทนะครับเนี่ยหนึ่งพันบาท
ครับ
นี่คุยเท่านี้เองเพราะว่า คุยแล้วขายเลย
ครับผม
ขายเลยเดี๋ยวเร็วช้าเออ
พี่เปียกพระราหูที่ยอดนิยมเบญจภาคีอันดับต้นของไข่ก่อน
ครับ ของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง
ครับ พี่เปียกเคยซื้อขายกัน
เคยผมเคยขายไปแสนเท่าไหร่จำไม่ได้
ฝีมือปลอมเป็นไงบ้าง
ก็โอ้โหสุดยอด ถ้าท่านดูไม่เป็นปัจจุบันนี้ ถ้ารู้เป็นนะไม่แนะนำให้ซื้อ
เอาเล็เราซื้อราหูของใหม่ไปเลยดีกว่า
เพราะ ใช่ใช่ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับราหูถ้าท่านคิดว่าอันนี้อันนี้ดูเป็นอันนี้ดูเป็นผมว่าเป็นไม่จริง
ครับ
เป็นไม่จริงครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเอาเท่าที่เราดูได้
อ่า ครับ
ไอ้นี่ของใหม่แบเบอร์แบเบอร์เลยแบเบอร์เลย
ง่ายเลย อ่า ครับ
มีพิธีการปลุกเสกถูกต้อง
ครับ
แล้วเอาให้ท่านเช่าแขวนแล้วสบายใจ
ครับ ครับจากหลวงพ่อน้อยเป็นใครต่อ
อาจารย์ปิ่น
อาจารย์ปิ่นวัด
วัดศรีสะทอง
อ่า
แล้วก็มีอาจารย์สมจำวัด โพเก้าเลี้ยวที่เมืองกาญ
อ่าเมืองกาญ
เมืองกาญ
ครับผม
เดี๋ยวผมจำชื่ออาจารย์ไม่ได้ซะเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้โน้ตไว้ไง
ครับผม ครับ
คุยจำไม่ได้ชื่ออาจารย์อะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ซะ
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยก็มีหลายองค์ที่ทำราหูแล้วก็มีอาจารย์นันตาครูบานันตา
อ่า
อันนั้นใหญ่
อ่านยาใหญ่
ผมมีด้วยแต่ว่าไม่ไม่ได้ติดออกมาไม่ได้กลืม
ครับผม ครูบานันตาที่ทางเหนือ
รู้สึกจะอยู่ลำปางเขาบอกเป็นครูบาอาจารย์หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง
อ่า
นี่ที่มาตรงนี้ก็นำกลับมาแล้วคุยให้ฟัง
ครับผม อ่า ครับ
ท่านจะได้รู้เรื่องราวความเป็นมาต่างๆเนี่ยนะผมชอบเครื่องรางของขลัง ชอบพิธีกรรมต่างๆเพราะผมเป็นคนค่อนข้างชอบไสยศาสตร์
เป็นคนผ่าตะกรุดยุคแรกๆเลย
ครับผมเป็นคนผ่าแล้วสมัยก่อนนะ
เป็นคนป่ายุคแรกๆเลย
ใช่ใช่ตั้งแต่ผมอยู่ท่าพระจันทร์แล้วผมผ่าตั้งแต่ปากน้ำผมก็ผ่า
อ่า แอบผ่า อันนั้นตอนนั้นตะกรุดยังถูกอยู่
อู้ตะกรุดดองสามร้อยสองร้อย
อ่า
ห้าร้อย
ครับ
แล้วก็บางทีไม่มีไม่มีผ้าถักมาเชือกถักมาผมอ่านเลย
อ่า
ต้องการรู้ว่าเขาเขียนว่าอะไร
ครับ
เนี่ยแต่บางทีผ่าแล้วไปเจอที่เขาเขียนคำไม่ดีก็มี
ครับ
เยอะแยะไปหมดเนี่ย
ครับผม
จึงนำเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังมาคุยให้ท่านฟัง
ครับผม ครับ
นะนี่ แล้วก็อย่างหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทองเนี่ยท่านจับต้องไม่ได้แล้วเพราะอันเป็นหมื่นเป็นแสนอันนี้
แท้อันเป็นหมื่นเป็นแสนแท้หรือไม่แท้ก็ยังไม่รู้อีก
อันนี้ เออไม่รู้อันนี้สี่พันเนี่ยแท้แบบเบอร์
อ่า
ของไม่เก่าแต่วันนี้คุยเนื่องจากเป็นวันราหูเนี่ยอันนี้พกพาไว้มีโชคลาภด้วยนะครับอันนี้โชคลาภด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็วัดลาดประเขา
อ่า
ต้องระวังนะครับมีเก๊นะราคาตอนนี้ สองพันห้าร้อย นะครับไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย คลิปตั้ง
ปีเกือบปีเกือบปีแล้วเกือบปีแล้ว
ดูดูด้วยดูด้วย เออดูซะก่อนเท่านั้นเองเนี่ยเท่านั้น
อ่าพี่เปียกไอ้หนังสือพี่นี่มันเจ๋งตรงไหนเล่มนี้
ฮะ
เรื่องนี้
อันนี้เหรอ
เอามันเจ๋งตรงไหน
ถ้าแถวนั้นนี่เจ๋งอันนี้พรหม
อ่า
พรหมสี่หน้าของท่านอาจารย์เฮงไพวัน
อาจจะ หน้าตาแบบนี้นะครับพง
หน้าตาแบบนี้เลยเนี่ยแบบนี้แล้วก็แบบนี้เพราะอะไรไหม
ครับ อ่า
เสร็จแล้วมีอะไรไหม นะนี่ เบญจเครื่องราง
เออเล่มนี้มีเบญจเครื่องราง
มีเบญจเครื่องรางนี่ไง
อ่า
มีเบญจเครื่องราง
เดี๋ยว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 จะเปิดดูให้ดูหน่อยครับเบญจเครื่องราง
เปิดดิ
นี่นะครับเบญจเครื่องรางของพี่เปียกปากน้ำนะครับ
เบญจเครื่องรางดูนะเนี่ยเบญจเครื่องราง เบญจเครื่องราง
อ๋อแยกแยกไว้เป็นเป็นนั่นนั่นเลยนะ
แยกแยกไปหน้าดูล่างหลังหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนี่ใจเย็นนะครับคุณเปียกปากน้ำ
หลังหลังเบญจเครื่องราง เบญจเครื่องรางเนี่ยนะแล้วก็มีเบญจพอดีเนี่ย
อ่า อ่าทำ
มีไว้หมดเลย
เบญจคือพอดีคือเบญจอะไรครับ
เบญจพอดีก็แทนสมเด็จโตไง
อ่า
แทนแทนแทนนี่ไงแทนเบญจภาคีไง นี่เบญจพอดี
อ่าเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ ถ่ายที่ถ่ายที่อ่ะ
อ่าเบญจพอดี
น่ะถ่ายที่เบญจ
มีอะไรบ้างครับ
มีพญาสุเรน
อ่า
สมเด็จพญาสุเรนแทนวัดระฆัง
อ่า
มีโขอิโต้สมพระรอดเมืองใต้แทน แทนแทนพระรอดเมืองเหนือ
อ่า
ถ้ำเสือแทนผงสุพรรณ
อ่า
นางนางพญา กำแพงเพชร แทนทุ่งเศรษฐี
อ่า
ส่วนอะไรจุฬามณีแทนนางพญาพิษณุโลก
อ่า
เท่านั้นเองเบญจพอดี
คือ ไม่ไม่ถึงแสนชุดนี้
ถือถึงถึงตอนนี้ถึงแล้ว
ตอนนี้ถึงแล้ว
ตอนตอนผมตั้งไม่ถึง ตอนนี้ถึงแล้วตอนนี้เท่า
อ่า
นางกำแพงสวยๆก็เป็นแสนแล้ว
อ่า
อืม
นี่นะครับเบญจพอดี
ถ้ำเสือพอดีพอดีเนี่ย
อ่าก็ก็ใช้แทนพระสมเด็จชุดเป็นชุดเป็นแบบบาคี
ผมใช้อยู่
อ่าเบญจพอดีเปียกใช้อยู่นะครับเปียกพี่เปียกปากน้ำใช้อยู่นะครับ
ใช้อยู่ นี่พญาสุเรนตรงนี้ผมแขวนอยู่
ครับผม
ใส่ไม่ใส่กระเป๋านี่เนี่ยเป็นจากเครื่องรางเนี่ย
อ่าเบญอ่าเดี๋ยวเขาจะเข้าไปในหมวดเบญจเครื่องรางนะครับ
ไปดู อันนี้พระดีเหรียญดังของขลังเมืองไทย
นี่
เล่มละ พันสองร้อยบาท
อ๋อ
ค่าส่งห้าสิบบาท
อ๋อเบญจพอดีมีเม็ดหมอ
เออ
เบี้ยแก้
เออเออ
อ่าสิงแกะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มี
เนี่ย
สาก
ใช่อ่าใช่นี่
ครับผม
นี่ไง
อันนี้มีหมอใคร
นี่ไปบอกพระเดิมไง
มีหมอหลวงพ่อเดิม
พระเดิมว่าหนองโพอันนี้
อันนี้มีหมอหลวงพ่อเดิม
ใช่เนี่ย
ใครคิดว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมมีเล่มขนาดนี้นะครับจริงๆแล้วใหญ่กว่านี้
นี่
นี่
นี่เพิ่งซื้อมา
ทำไมพี่พี่เข้าใจว่าเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมดูตรงไหน
หนึ่งผมดูใบใบมีด
ครับ
สองผมดูรอยรอยตอก
ครับ
สามผมดูไอ้รอยที่เขาถัก แล้วก็ดูไม้ดูงา
อ่า อ่า
เนี่ยเท่านั้นเองครับครับ
อันนี้มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ
อันนี้หลวงพ่อเดิมว่าหนองโพ
พี่เปิดได้เท่าไหร่
อันเนี้ย
อ่ะ
อันนี้ก็อยู่ประมาณห้าหมื่น
อ่ะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเหรอ
ห้าหมื่นมันใหญ่ไง
อ๋อ
ห้าหมื่นมันใหญ่
อ่ะอีกเล่มหนึ่งเป็นมีดหมอใคร
พ่อเดิมไงอันนี้พ่อเดิม
อันนี้นี่เล่มใหญ่อีกเล่มหนึ่ง
อันนี้อันนี้อันนี้ถ้าตามตัวจะบอกว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อกวย
อ่า
แต่เขาบอกว่ามันนาคสมพงษ์
อ่า
ไม่น่าใช่พ่อกวย
อ่า
อาจเป็นหลวงพ่อกันยุคต้นเขาว่าอย่างนั้น
อ๋อหลวงพ่อการวัดเขาไม้แก้ว
เขาว่างั้นเขาว่า
หลวงพ่อกันก็ตอนนี้
เขาแก้วเขาแก้ว
วัดเขาแก้ว
ครับ
ที่มีลูกศิษย์ชื่อหลวงพ่อสะอาด
ล่ะเออก็แหละนะครับผม
อ่าครับผม ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ใช้ได้เหมือนกันครับครับ
อันนี้ไม่แพง
ก็อยู่ประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่นเหมือนกัน
ครับผมเนี่ยแต่อันนี้
ถ้าหลวงพ่อเดิมเท่าไหร่
อันอันเนี้ย อันนี้ก็อยู่ประมาณสักแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
เล็กไง
อ่า
เล็กพกพาง่ายแต่ถ้าเรากลัวว่าแพง
อ่า
วันนี้ผมมีมาให้เลือกนี่
เป็นของใคร
มีดหมอหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วน
วัด วัดห้วยด้วยมีด้วย
มีนี่ไง สี่พันบาท
อ่า
สี่พันบาท
ครับ
ใช้คาถาสักกษาวัชราวุธังเวสวรรณสักกถาวุธังยะมะสะนายนาวุธังอาราวกะทุสาวุธังนารายะจักราวุธังปัญจอาวุธานังเอเตลังอนุภาเวนะภัคคาภัคขาวิจุนังวิจนาโลมังมาไมมนะพุทธสันติคัจฉะมุมหิโอก็เสหีหลายอีกก็กดลงไป
ก็ชักออกมานิดนึงนะครับ
ใช้ได้ละ เด็เดินทางไงเดินทางก็ดึงมาข้างนี้ก็ยกมาหน่อยเดียว
เคล็ดการใช้มีดหมอทุกสำนักนะครับ
เดิน เดินดึงมานิดนึงเดินทางปลอดภัยให้คงกระพันก็ดันไปเต็มที่แล้วก็ท่องคาถา
ทุกสำนัก อ่า
แบบเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน
ครับ
มีโค้ดมีเลเซอร์ยิงมีรูปด้วย
ครับ
สี่พัน บาท นี่คุยในรายการนี้ สี่พัน นะครับเดี๋ยวมีไม่มากนะฮะพอน้อยแล้วก็อาจจะขึ้นราคาไปอีกขึ้นราคาไปอีกนะ
ตามตามกลไกตลาด
ตามกลไกตลาดอันนี้มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ
ครับ ครับ
ต้องการคุยเพราะว่าป้องกัน การกระทำต่างๆ
แต่จริงๆแล้วสามารถกระทำการต่างๆได้ด้วย
ได้เยอะแยะ
แต่ไม่มีใครรู้นะครับเราจะปิดไว้
ไม่มีใครรู้ปิดไว้ปิดไว้
ป้องกันการกระทำนะครับ
การกระทำต่างๆ
แต่มีดหมอหลวงพ่อเดิม
เออ
กระทำการต่างๆได้ไม่น้อย
ได้เยอะแยะเยอะแยะครับ
ถ้าอยากได้มาขอเป็นการส่วนตัว
ได้ได้ได้
ถ้าให้ให้ให้แบบนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเป็นที่เปิดเผยแล้ว
ได้
ค้นไปใช้ทางผิดนะครับ
ใช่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 
ครับพี่เปียกเดี๋ยวนี้ทำไมพระ พระถึงล้นตลาดเยอะแยะไปหมด
พระใหม่เยอะไง
อ่า
หนึ่งคนสร้าง คนเล่นพระก็ผันตัวมาเป็นคนสร้างพระ
อ่าอ่า
แล้วก็มีนู่นมีนี่ตอนนี้ถล่มทลายเลยพระสร้างใหม่
อ่า อ่า
คนเล่นพระเก่าไปสร้างพระใหม่แล้วร่ำรวยหลายคนนะนี่
เออ เพราะว่าขายพระเก่าไม่รวย
ขายพระเก่าไม่รวยพระใหม่ดีกว่า
เพราะหาไม่ได้
พระใหม่มันจองแล้วขายเป็นลังไง เนี่ย ขายเป็นลัง
เดี๋ยวนี้แต่ก่อนนู้นเขาขายเป็นองค์
นี่ขายเป็นลัง
ลังละร้อยองค์
เอากี่ลัง ถามอย่างนี้เลย
อ่า
ผมไม่เอาเพราะว่าเขาซีลแล้วปลุกเสกผมไม่ชอบเนี่ย
อ่า
คุยเรื่องน้ำมันหน่อยเดี๋ยวถามว่าวิธีการใช้เขาบอกอาจารย์ไม่รู้จักวิธีการจะนี่ไง
อ่านี่นี่
เอานี่เจิมที่หน้าผาก
อ่า
โอมสิริโภคณะมาสโยแล้วก็เจิมตรงนี้ทุกเช้าจะเป็นมงคล
ครับ
แล้วดีเหลือเกินแล้วก็วันนี้ ตรงกับวันที่อาจารย์ผมปลุกเสกเพราะเขาจะปลุกเสกกลางเดือนสิบสอง
วันเพ็ญลอยกระทง
กลางดงกงด้วยตานีกลางดงกล้วยตานีวิชาตำลึงพันนิ้วนี่เดชาเดดีทั้งเมตตามหานิยม
ครับ ครับ ครับ
กินบนเรือนถ่ายบนหลังคาพ่อตายยังเรียกกลับถามว่าใช้ได้ผลไหมถ้าถามผมแล้วผมอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วผมก็ใช้ของผมเนี่ย ถามว่าดีไหมอ่ะ มา ไม่อยากเล่าให้ฟังเดี๋ยวว่า นั่นเท่านั้นเองนะโอมสิริโภคณะมาสโยเนี่ย มีลูกศิษย์คนหนึ่งอยู่อยุธยา ผัวเมียเขาเกิดทะเลาะกันบ่อยเลยอาจารย์ หนูเช่าคนหนึ่งถามว่าไปทำอะไร มีธุระ เอาไปทำอะไรฮะผัดข้าวแล้วใส่ไปในข้าวให้ผัวกิน
อ่ะ
ผัวกลับมาไม่มีบ่นเลย ผัวไม่บ่นเลยและเคยที่เคยบ่นเก่งไม่บ่นไม่ว่า ดีเหลือเกินเขาว่าอย่างนี้นะเขาเล่าให้ฟังมักมาเล่าให้ผมฟังเอง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ผมขออีกขวดได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
ของดีนะ ของดีของดีมีขวดเดียว ของดีมีขวดเดียวนี่
เออเออ
นี่นี่
เอาไปผัดข้าวให้ผัวกิน
คดีนี่นี่นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ร้านค้าไหนนะครับอย่าให้ลูกค้ากลับมานะครับเหยาะลงไปในหม้อก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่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 
เดี๋ยวลูกค้ากลับมา
เจิม เจิมที่หน้าร้านตอนเช้าเท่านั้นเอง
ไม่ใช่ ผมใส่ไปหยดหนึ่งไงต้มก๋วยเตี๋ยวหรือต้มข้าวมันไก่ใส่ไปหยดหนึ่ง
เอางั้นเลยนะนี่
อ่าเดี๋ยวลูกค้ากลับมาตึมเลย
นี่มีว่าน ที่ดีมีว่านผีโพงเนี่ยนะดึงดูดใจดึงดูดใจไง
วานพี่ผมอ่า ครับ
มีติดแล้วก็ลากราคะ
ครับรากราคา
เนี่ยลากราคะว่านดอกทอง
ครับ
ดินสอฤาษีเนี่ยเนี่ย
ครับ นี่นะครับ
มีว่านร้อยแปดชนิดอยู่ในขวดแต่เป็นโหลใหญ่นะ
เบลโหลใหญ่นี่แบ่งมา
ไอ้นี่ไอ้นี่แบ่งแบ่งออกมาแล้วก็เอา
ขวด
เนื้อว่านใส่ลงไป
ขวดละห้าร้อย
ขวดละห้าร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาทได้
ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ
ค่าส่งห้าสิบบาท
รีบรีบซื้อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหมด
ใช่ใช่
นะครับก็
ห้าสิบบาทได้
พี่เปี๊ยกปีหน้าประกวดพระตอนไหนตั้งใจฮะ
อ่า ต้องเป็นปีหน้าก็ต้องมกราแต่มกราน่ากลัวไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่า
ไม่ทัน
ไม่ทัน
อาจจะเป็นกุมภา
ผมผมทำงานช้าผมทำไม่ทัน
เอาอาจจะเป็นกุมภา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเลย
คือเลยมกราแล้วก็ยังไม่จัด
อ่า
เพราะว่า ผมส่วนใหญ่แล้วเมนผมมันมกราไง
อ่า
มกราฉะนั้นเองก็จัดมกรา
ครับ
ดีแล้วเพราะว่าผมส่วนใหญ่จัดก็ขอตังค์ลูกศิษย์นั่นแหละ ขอคุณนู้นขอคุณนี้อะไรพวกนี้
ครับ
แล้วก็ได้ตังค์มาก็ทำงานกัน
ไอ้เขาบอกว่าสมาคมพี่เปียกไม่มาตรฐาน
เมื่อใครว่า
อ่ามันมันก็บอกว่าไงสมาคมต้องเป็นสมาคมใหญ่นู่นสมาคม
ไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าสมาคมเนี่ยเป็นที่รวมกันของบุคคลหลายคน
อ่า อ่า
เขาตั้งเป็นสมาคมไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสมาคมนู้นมาตรฐานสมาคมนี้ไม่มาตรฐาน
ไม่ อ่า
ผมว่าทุกสมาคมใช้คำว่ามาตรฐานในวงการพระผมยังใช้ไม่ได้
อ่า
เพราะ ดูไม่เป็นอ่ะ
คือคือ
กรรมการมาเซอร์พระยังดูไม่เป็นเลยแล้วจะมาบอกว่ามาตรฐานได้ไง
คือมาตรฐานนี่ต้องรับผิดรับรองโดยคนเออรับรองโดยคนอื่น
เออ รับประ ต้องรับประกันโดยคนอื่น
ถ้าถ้าตัวเอง
ต้องรับรองด้วย
ถ้าตนเองบอกว่ามาตรฐาน
ตัวเองตัวเองรับประกันตัวเอง
อ่ะใครก็รับประกันได้
ใครก็รับประกันได้เนี่ยเนี่ย
<laughs> ต้องให้คนอื่นมาบอกว่าเฮ้ยอันนี้เจ๋ง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ถึงจะใช้ได้
อ่า
ถึงจะถูกต้องเนี่ย
ครับผม
ส่วนใครไม่มีพระบูชา
อ่า
บอกนะครับหลวงพ่อเหลือ เนี่ยสร้างปี ห้าสิบกว่า
ครับ
เนี่ย พอของเหลือๆไปหล่อชื่อหลวงพ่อเหลือ
ครับ
องค์ละ หกพัน บาทเนี่ยนะครับ
ครับ
หกพัน บาทนะเนี่ย
ครับ
นะแล้วก็ตอนนี้ผมสร้างหลวงพ่อเหลือเนี่ย สามสิบนิ้วถวายวัดลังไล่ไปแล้วเมื่อวันเกิดผมเมื่อสองสามวันนี้
ครับให้จุ้ยไปถวายจุ้น
ให้จุไม่ใช่จุน พระมาที่ร้าน
อ่า
เสร็จแล้วก็มีอีกองค์หนึ่งกำลังหล่อห้าสิบนิ้วเดี๋ยวใครที่มาให้ดูพระ ผมก็จะเก็บตังค์สามร้อยห้าร้อยใส่ซอง
อ่า
เอาไปหล่อองค์ใหญ่เพราะองค์ใหญ่อีกสักไม่เกินเดือนก็มาหน้าร้านแล้ว
ครับ
องค์
เดี๋ยววันนั้นวันนั้นวันนั้นผมจะมาทำคลิป
สองแสนห้า เนี่ยใช่ใช่เพราะว่าก็ต้องเรียอะไรล่ะครับเพราะว่าสตังค์มีไหมมีแต่ตังค์มันน้อย
มีแต่มี ปีน้อย
ตังค์มันน้อยกว่าไง
ครับ
ก็บอกคนนู้นบอกคนนี้ก็ได้ตังค์คนนู้นก็ช่วย
ครับ
สองพัน สามพันพระมาให้ดู
ครับ
สองพัน ก็มีพันหนึ่งก็มีพันห้าก็มีแล้วแต่
คือ ฝากบอกไว้นิดหนึ่งนะครับถ้าคุณเล่นพระสายไหนคุณต้องให้คนสายนั้นไปดู
ใช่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 
ถ้าให้คุณดูข้ามสายอาจจะเกิดความขัดแย้ง
อาจจะมีข้อขัดแย้ง
ครับ
แต่อย่าลืมหนังสือพระคู่บารมีผมเนี่ยมีนะครับ อยากให้อ่านนะไม่ได้อยากขายแต่อยากให้อ่านคุณอ่านแล้วคุณจะรู้ว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือพระธรรมดา
ครับ
มันมีอะไรหลากหลายที่ ไม่เหมือนคนอื่นทำนี่นะฮะนี่
ครับ ก็ถ้าพี่เปียกหรือผมตอบข้อกระทู้ช้าๆนะครับทำใจ
ทำใจผมเล่นไม่เป็นต้องบอกตรงๆเล่นไม่เป็นดีกว่า
ครับ ครับ
หนึ่งเล่นไม่เป็นสองไม่ได้ดู
พี่เปียกกับผมจะไม่บอกพระใครเก๊แท้นะครับจะบอกว่าสร้างใหม่
สร้างใหม่
เออพระพระ
พระยุคหลัง
พระยุคหลังนะครับ
พระยุคหลัง
การบอกเก๊แท้เนี่ยมันยาก
มันมันขัดใจกันไง
ครับ
ขัดใจกันเนี่ย
ครับ
แล้วเอาอีกสักเรื่องไหม
แค่นี้ก่อนแค่นี้แค่นี้แค่นี้ก่อน
เอาแค่นี้ก่อนนะครับงั้น
ครับผม